ครับผมวันนี้ก็เพิ่งตื่นนะครับวันนี้มีนัดเช่าพระนะครับมีนัดเช่าพระลืมเลยนะครับโอ้โหสายแล้วเนี่ยพี่จะมืดอยู่แล้วนะครับตื่นมาจะบ่าย 3 โมงเลยก็ นัดเช่าพระกับรุ่นพี่ไว้นะครับว่าวันนี้จะได้ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีนะครับพี่ทุกท่านนะครับนี่ผมแต่งตัวเพิ่งเสร็จนะครับกำลังจะออกไปนะครับก็ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะได้พระอะไรบ้างนะครับหรือว่าชุดนี้น่าจะ มี เกือบน่าจะมีหลักล้านนะเพราะผมดูจากหน้าพระแล้วก็จะวิ่งไปดูนะครับก่อนอื่นที่แกมได้อ่ะลืมฉีดน้ำหอมผมรีบเกินนะครับอ่ะฉีดน้ำหอมกันแล้วกันนะครับไม่ไหวนะครับไป โอเค นะครับฝากนี่ด้วยนะครับลืมอีกใช่ไหมรีบๆทำอะไรรีบๆทีไรนี่ชอบลืมนะครับ ใส่หลวงปู่ก่อนที่ผมวันนี้ก็จะนำเป็น หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับนะฮะ ติดตัวนะครับไปนะครับก็ ฝากติดตามไปด้วยนะครับบอยพระแท้เดี๋ยวว่าดูกันนะครับพี่ว่าจะได้อะไรนะครับอันนี้มันก็เป็นแสงสะท้อนลงมานะมันอยู่ในห้องนะพี่นะผมไม่ได้ลงไปผมจะลงไปแล้วก็ จะไปดูว่าพี่เขามีพระอะไรบ้างนะครับฝากติดตามด้วยครับ โอเคครับ วันนี้ก็จบดิวมาเรียบร้อยนะครับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับก็ มาดูกันนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับชุดนี้ก็ ตั้งเป้าไว้แค่ล้านต้นๆนะครับแต่ไม่ใช่พี่สรุปทะลุนะครับเกือบ3 ล้านนะพี่2 ล้านเกือบ2 ล้านอีกนิดนึงก็เกือบ3 ล้านพี่มันเป็นพระหลักนะครับเป็นพระหลักมาดูกันนะครับว่าเป็นพระหลักยังไงเป็นพระหลักยอดนิยมแบบไหนนะครับที่สำคัญนะครับต้นทุนพระพี่เขาค่อนข้างที่จะราคาสูงเพราะหนึ่งเลยพี่เขาใส่ตลับเพชรแท้ทุกเกือบทุกองค์เลยพี่เห็นไหมตลับเพชรแท้เขาทำเก็บนะครับอ่ะเหรียญแรกเลยมาดูกันนะครับอันนี้เป็นพระเก่านะพี่นะเป็นพระเก่านะครับเป็นเหรียญเก่ายอดนิยมนะครับเนี่ย นะครับเป็นเหรียญปี 2495 นะครับเหรียญหลวงพ่อเชยนะครับวัดโชยตารามนะครับ2495นะครับนี่เป็นเหรียญรุ่น2ของท่านนะครับสภาพก็พอน่ารักนะครับยังโอเคนะครับเป็นเกจิยุคสมัยก่อนนะครับพร้อมตลับเพชรแท้1ใบนะครับนี่ฮะเหรียญแรกนะครับ โอ้ รอกันเลยนะพี่นะเดี๋ยวผมจะมาแบ่งในไลฟ์สดนะครับ นี่ก็เป็นองค์ที่2นะครับเป็นสมเด็จนะครับ นี่ฮะมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะพี่นะนี่ เป็นสมเด็จนะครับนี่เป็นสมเด็จหลวงปู่ภูวัดอินนะครับสมเด็จหลวงปู่ภูวัดอินนะครับ8ชั้นนะครับพิมพ์แขนหักศอกนะครับนี่ฮะหลวงปู่ภูวัดอินนะครับปี 2436 นะครับนี่นะครับเป็นพระเก่านะครับส่วนใหญ่นะครับหลวงปู่วัดอินแล้วก็ นี่นะครับอีกหนึ่งนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ เหรียญหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงนะครับรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับนี่ฮะ กระไหลทองเดิมนะครับพร้อมตลับใบนะครับนี่เลยนะครับปี06นะครับพ่อสุดรุ่นแรกนะครับวัดกาหลงนะครับ ฮะนี่เลยนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับนี่ฮะเหรียญหลวงพ่อคูณวัดไร่นี่เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับนี่พระสภาพฟอร์มโอ้เส้นขนหูแมวยังชัดเจนนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับรุ่นแรกนะครับนี่เลยนะครับ ปี12นะครับนี่ฮะ โอ้ตอนแรกไปนึกว่าจะจบกันล้านต้นๆไม่ใช่พี่พอไปเจอหน้าพระแล้วนี่ครับต่อไปครับนี่ฮะ ต้นรอยมือที่แล้ว นะครับต่อไปพี่อันนี้เป็นเหรียญพระครูเหมือนนะครับเหรียญหลวงพ่อเหมือนนะครับ พระประแดงนะครับนี่เดี๋ยวพระประแดงรู้กันดีครับนี่ฮะนี่ นะครับพระสร้างในปีพศนะครับ2476นะครับ2476นะครับเป็นพระเก่านะครับเป็นพระเก่า พระเก่านะครับนี่เป็นพระเก่านะครับที่ผมว่าพบเจอน้อยเนาะพบเจอน้อยแล้วกันครับตลับเพชรแท้นะครับ แล้วก็ที่นี่ก็ limited อีกหนึ่งครับ นี่คือ limited นะครับ แต่อาจจะ ไม่ค่อยชัดนะพี่พระองค์จริงอะสวยนะแต่ดูไม่ค่อยชัดนี่ตลับเพชรแท้หนึ่งใบนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อดำนะครับ พระสมเด็จเนื้อดำนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับสร้างในปีพศ2459นะพี่นะพระสร้างในปี2459แท้ทันท่านเลยนะครับนี่นะฮะหายากนะครับแบบนี้หายากนะสมเด็จหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับนี่นะฮะ ก็ต้องลองศึกษากันดูดีๆนะครับใครที่จะเข้าเล่นพระเครื่องหรืออะไรอย่างนี้นะครับ limited อีกอันนี้ผมชอบมากนะเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ชอบมากเลยก็ว่าได้นะครับ นี่นะฮะ เหรียญนี้ถือว่าชอบเลยนะครับนี่ เหรียญหลวงพ่ออยู่นะครับ เหรียญหลวงพ่ออยู่นะครับ วัดน้อยนะครับวัด เนี่ยนะครับนี่ พระเกจิยุคเก่าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเนี่ยนะครับวัดน้อยนะครับหลวงพ่อวัดน้อยหรือหลวงพ่ออยู่วัดน้อยนะครับนี่สร้างปีเป็นรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะครับสุดยอดลง ปี2459นะครับนี่2459นะครับตามเหรียญตามพศเลยนะครับตลับเพชรแท้หนึ่งใบ นี่นะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมเดิมๆนะครับ นี่นะครับสวยนะครับแบบนี้นี่ผมรับเช่าสตาร์ทที่ต้องมีหลักแสนบวกลบอยู่แล้วนะพี่นะถ้าสวยหลายๆแสนนะครับฟอร์มนี้หลักแสนบวกลบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่านี่พร้อมตลับก็ต้นทุนก็สูงไปอีกนะครับนี่ชอบใครมีส่งได้นะพี่นะใครมีทักทายได้อย่างนี้เป็นหลวงพ่อโตนะครับหลวงพ่อโตวัดกัลยานะครับ หลวงพ่อโตวัดกัลยาปี2467นะครับ2467นะครับส่วนใหญ่เป็นพระเก่านะพี่นะชุดนี้นี่ผมบอกให้เป็นพระเก่าที่เล่นหากันสากล นะครับเป็นพระเก่ายอดนิยมนี่เป็นพระอันนี้หลวงปู่โตะนะครับเนื้อเงิน นะครับเหรียญเสมาหลวงปู่โตเนื้อเงินตลับเพชรแท้นะครับนี่ปู่โตเนื้อเงินก็ฟอร์มนี้ก็หลักแสนกลางๆนะครับนะนี่ได้อยู่นะพี่นะนี่อันนี้ตลับเพชรใบนะครับลองดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดให้ดูนะครับฝากติดตามกันด้วยนะ นี่ก็เป็นเหรียญอันนี้ที่เหรียญอีกหนึ่งครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุข นะครับรู้ไหมครับหลวงปู่สุข นี่เป็นเหรียญไข่นะครับเหรียญไข่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับสร้างในปีพ.ศ. 2469 เหรียญรุ่นนี้ผมบอกเลยนะหายากนะพี่นะหายากกว่ารุ่นแรกอีกด้วยซ้ำไปนะครับเป็นเหรียญรุ่น2ของท่านนะครับนี่2469นะครับเป็นเหรียญรุ่น2ของท่านนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับนี่นะฮะถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นและหายากในวงการด้วยนะครับนี่เลยนะครับวันนี้อาจจะคลิปยาวหน่อยนะพี่เนาะอย่างนี้นะครับหลวงพ่อหนึ่งนะครับดูไหมครับ นี่ฮะสายเหนียวเมืองเพชรนะครับนี่เป็นเหรียญนะครับเสมานะครับหลวงพ่อหนึ่งนะครับ วัดห้วยโลงรู้จักไหมครับหลวงพ่อหนึ่งวัดห้วยโลงนะครับท่านเป็นเกจิยุคสมัยก่อนนะพี่นะเป็นยุคปี 2400 ที่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยปี 2491 นะครับหลวงพ่อหนึ่งเกจิสายเหนียวท่านเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ หลวงพ่อแดงยังมาร่ำเรียน วิชากับท่านเลยนะครับนี่คืออาจารย์ของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเลยนะพี่นะนี่เลยครับหลวงพ่อหนึ่งวัดห้วยโลงปี 2491 นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะพี่นะเพราะว่าพระเยอะนะครับ นี่อีกเลยนะครับกำลังร้อนแรงในชั่วโมงนี้นะครับไม่เช่าไม่ได้ครับนะฮะอันนี้เป็นเหรียญจอบนะครับเหรียญจอบรุ่น2นะครับเหรียญจอบรุ่น2นะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ โค้ดหางกระรอกนะองค์นี้โค้ดหางกระรอกผิวตึงเปรี้ยนะครับโอเคเลยพร้อมตลับเพชรแท้นะครับฟอร์มนี้ก็ โอ้โหหลักแสนกลางนะครับหลักแสนกลางถึง200,000นะครับต้องมีตลับเพชรใบหนึ่งก็ 7-8 หมื่นแล้วครับตอนนี้นะแพงนะมันองค์ใหญ่นะครับนี่ครับมาเจอกันเลยนะครับนี่ว่าไปรุ่น2นะครับจอบได้มาองค์เดียวแล้วที่สำคัญองค์สุดท้ายเลยนะครับของวันนี้เลยพี่ไฮไลท์ของวันนี้นะครับนี่เป็นเครื่องรางยอดนิยมอีกหนึ่ง นะครับเครื่องรางยอดนิยมอีกหนึ่งนะครับลูกอมนะพี่นะอันนี้เป็นลูกอมนะครับลูกอม7พญาช้างสารนะครับหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะพี่นะดูฮะมันอาจจะไม่ชัดนะพี่นะเดี๋ยวผมลองไลฟ์อีกทีหนึ่งนะฮะนี่ครับสวยๆเลยนะครับ หายากนะครับแบบนี้นะครับพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับสภาพ ช้ำๆเลยก็ว่าได้นะครับเจ็ดพญาช้างสารนะครับเป็นไฮไลท์อันสุดท้ายนะครับพี่ดูนะครับวันนี้ได้มาเท่านี้ครับนี่ฮะได้มาเท่านี้เป็นพระหลักๆนะครับเป็นพระหลักๆเลยนะครับพระไม่กี่องค์นะพี่นะ เช่ามาเกือบ3 ล้านนะพี่นะพระไม่กี่องค์แต่มันเป็นพระหลักนะครับผมต้องเข้าใจกันเนาะอันนี้เป็นพระหลักนะครับเป็นพระหลักๆเป็นเหรียญรุ่นแรกส่วนใหญ่เป็นพระที่แท้ทันเลยเป็นพระทันท่านนะครับก็ใครมีพระเครื่องนะครับที่จะแบ่งปันที่จะปล่อยให้ผมได้เช่าบูชานะครับก็ฝากติดตามบอยพระแท้ไว้ด้วยนะครับส่งมาได้ทุก ทักได้ทุกช่องทางนะพี่นะทาง TikTok Facebook Page LINE ดีนะครับมีให้หมดนะครับทักมาได้เลยนะครับวันนี้บอยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับนะฮะ